เนี่ยเหตุที่มันเกิดเนี่ย มาเราทำเรามีแผนอยู่แล้วนะครับ ในแผนในของแต่ละหน่วยเนี่ย แต่นี้มาเมื่อเรา พื้นที่แต่ละพื้นที่ทางกายภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เออวันนั้นเป็นวันที่มี วี ไอ พี มาด้วย นะครับ แล้วก็รถที่ที่มาก่อเหตุเนี่ยก็อาจจะเป็นช่องว่างอย่างหนึ่งซึ่งเป็นรถของ ของหน่วยราชการหน่วยราชการมันก็เลยเกิดเกิดช่องว่าง แต่ตอนนี้เราก็ไปในแนวทางจากการสืบสวนเนี่ยไปได้เยอะแล้วนะครับ ในฝ่ายสอบสวนก็สอบมาคิดว่า อีกไม่นานก็น่าจะรู้ตัวผู้คนผู้กระทำความผิดที่ชัดเจนนะครับ
แต่สองคนที่มีการควบคุมตัวเนี่ยคืออยู่ในอยู่ใน
ใช่อยู่ในตอนนี้อยู่ในขั้นการซักถามอยู่ครับ
คือคือคือยังไม่ใช่สองคนที่
น่าจะมีส่วนเกี่ยว
เป็นผู้ต้องสงสัย ขออนุญาตไว้ตรงนั้นครับ
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับผู้ต้องสงสัยสองคนนี้
ขอให้เข้ากระบวนการให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะรู้ นี้เราเราไล่ตามกระบวนการ ว่าน่าจะรู้
เหมือนเหมือนตอนนี้คือเหตุการณ์คาร์บอมมาปุ๊บอย่างนราธิวาสแล้วก็มาที่บันนังสตาประชาชนก็ทำให้ ได้เชื่อมั่นเชื่อใจได้อยากให้อยากให้
จริงๆทุกหน่วยราชการอ่ะทุกหน่วยเลยเป็นนโยบายของทางรัฐบาลอยู่แล้วที่ให้การประสานการปฏิบัติทั้งฝ่ายปกครองตำรวจทหารทั้งหมดเลยที่แต่ว่าพี่บอกแล้วว่ากายทางกายภาพเนี่ยมันไม่ไม่เหมือนกันพื้นที่มีช่องว่างคนจ้องกับคนที่ที่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีแผนเราทำตามแผนทั้งหมด ครับแต่มันมีช่องว่างที่ที่เขาเห็น มันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุแต่นี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจ ภาคเก้าท่านอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วท่านเห็นทั้งทั้งทั้งระบบงั้นแล้วมีการปรับแผนกันกันใหม่ทำตามแผนให้ให้ให้มันรอบคอบขึ้นนั่นแหละครับอย่า อ่าอ่อนไหนแทงแข็งแข็งไหนเว้นเขาก็จะเป็นแบบ งั้นการทำให้ทำเป็นรูทีนไม่ใช่เฉพาะตอนนี้ แล้วก็มีการ
กลุ่ม
กำชับการสั่งการไปแล้ว
กลุ่มที่ทำนี่คือกลุ่มที่อยู่ในแผนที่เราคิดไว้ไหมครับแล้วก็เราพอจะทราบกลุ่มหรือยังครับว่าเป็นกลุ่ม
พอพอทราบ
ครับเป็นกลุ่มไหนครับพอจะบอกได้บ้างบ้างไหมครับ
ในการสอบสวนก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเขาจะได้
คืบหน้าไปเยอะ
ครับ เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวในบันดังสตาและก็ทานโตใช่ไหมครับ
ก็ประมาณนี้ครับประมาณตามตัวอยู่ครับส่วนมากก็มีหมายหมด
ตามตัวอยู่นะครับ
กลุ่มบาเจาะกับกลุ่มบางลางนี่ถือว่าเป็นกลุ่มหลักที่ สนที่กำลังกันไหมครับรอบนี้
ก็เดี๋ยวดูตามแนวทางสอบสวน
ครับ
ท่านผู้บัญชาการมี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  limit ไหมครับว่าภายในกี่วันต้องรู้ผลอะไรบ้าง
ตอนขอให้เวลาให้ให้เราคืบหน้าแต่ความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ครับนั่นแหละให้ให้เวลาตำรวจทำงานแล้วมันมันต้องใช้หลายมันต้องใช้ทางวิทยาศาสตร์ด้วย
ได้มอบนโยบายอะไรเพิ่มเติม
นโยบายเนี่ยแทบไม่ได้มอบเลยให้ดูแล ผู้ใต้กับบังคับบัญชาให้ดีแล้วก็มีการเพิ่มการฝึกการยิงในพื้นที่ในวิธีเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฝึกกันมานานอันนี้ทางทางตลก็ให้งบประมาณในการฝึกลงมาแล้วก็การทำพื้นที่ให้เหมาะสม
โอเคนะ
โอเคนะ
ใกล้ที่สุดครับผมที่ที่ใกล้ที่สุดครับ
แนทครับ
นะครับ นะครับ
ขออนุญาตครับ ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
แน่นอน ห้องอยู่ไกลที่สุดที่ระเบิด อยู่ในห้องนะ
ครอบครัวครับ
ไม่ไม่เจ็บ
เป็นแค่ อาเจียนกินอะไรไม่ได้
เออมันใกล้ใกล้
ตอนนี้ดีขึ้นนะ ตอนนี้ดีขึ้น
ร่างกายเริ่ม เดี๋ยวหูว่า ครับ แล้วก็ กินอะไรไม่ได้
ขอให้หายเร็วๆนะขอให้หายเร็วๆนะ ขอให้หายเร็วๆ